สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกคน ลุงดร พาแซ่บแล้วพี่น้อง มาพี่น้อง มื้อนี้จัดตำบักหุ่งกินกับขนมเส้นครับ ผักกาดหิน ปลาทูครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม มาพี่น้องมา แซ่บกันทุกคน จัดหนักเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ตอนแลงๆ นี่นะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ขนมเส้นใส่กับตำบักหุ่ง สุดยอด ออกแพ้แสงจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ผักกาดหินพี่น้อง ปลาทูตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งใส่บักกอกพร้อมพี่น้องเอ้ย ซื้อมาจากตลาด แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพร้อมนี่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนเด้อ ไก่เหนียวพี่น้องเอ้ย น้องครับ ตื่นนอนตื่นใหม่พี่น้อง มื้อบ่าย 3 คืออยากตำบักหุ่งซะเด้ เด้อ เอฟซีทุกคน บ่ไทยบ่ลาวพี่น้อง มันสุกไก่เหนียว ครับ เป็นหมดเท่านั้นเนาะ แซ่บครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ